7ขั้นตอนการแก้ปัญหาโพสต์แล้วไม่มีคนทัก สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง ทุกคนครับ วันนี้ผม พบผมคนเล็กนะครับ Channachot ศรีน้อยนะครับ ท่านที่ชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวน กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่สามารถช่วยแก้ปัญหากับ เพื่อนๆพี่น้องในเรื่องการขายออนไลน์ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ วันนี้เรามาดูเรื่อง มาวิธีการแก้ปัญหาในการ โพสต์แล้วเนี่ยไม่มีคนทักไม่มีคนตามไม่มีคนมา ไลค์หรือมา ติดต่อซื้อสินค้ากับเราเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมี7ขั้นตอนมา นำเสนอกับเพื่อนๆ พี่น้องนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าเวลาโพสต์อะไรแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีแม้แต่คนทักหรือไม่มีแม้แต่คนมาตอบแม้แต่คนเดียวนะครับ อาจจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าคนที่ ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยครับอาจจะโพสต์มีการโพสต์คอนเทนต์ค่อนข้างซ้ำอาจจะซ้ำมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะสร้างความเบื่อหน่ายให้กับ ผู้ติดตามหรือผู้ที่มาดูโพสต์ดูคอนเทนต์เราได้นะครับก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมี จน มันโพสต์ถี่เกินไปจนไม่มีใครอยากมาทักกับเรานะครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมมี 7 ขั้นตอนที่สามารถ แก้ปัญหาคนเหล่านี้ได้ในเรื่องที่คุณตอนคุณโพสต์ไปแล้วเนี่ยรับรองว่า มีคนทักกลับมาแน่นอนนะครับ แล้วก็เราจะไปดูพร้อมๆกันว่านะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างใน 7 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในขั้นตอนที่1นะครับ เราต้องเข้าไปจัดการเรื่องในส่วนของตัวสินค้าเราก่อนนะครับ คือประเด็นหลักสำคัญนะครับ ในการนำเสนอสินค้ากับ ผู้ติดตามหรือผู้มุ่งหวังเรานั้นเนี่ยนะครับ สินค้าเรานั้นเนี่ยต้องเป็นตัวที่สามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริงจังแล้วเห็นผลนะครับ ไม่ว่าสินค้าอะไรแล้วแต่นะครับ ถ้า เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการเขา ในสิ่งก็ต้องการได้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ครับ หนึ่งก็อาจจะซื้อแล้วแต่อาจโอกาสซื้อซ้ำก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าตัวสินค้าตัวนี้แก้ปัญหาได้อย่าง สาวๆที่ อาจจะมีน้ำหนักเยอะนิดนึงครับก็ซื้อตัว เรื่องสุขภาพลดน้ำหนักไปเนี่ยก็สามารถใช้ในระยะเวลานะ3 เดือน 3 เดือน 6 เดือนหรือ 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย เขาสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ย ก็สมมติว่า 3 เดือนลดลงไป 5 กิโลเนี่ยก็ถือเป็นการ ตอบสนองนะครับ แล้วก็ ทำให้สุขภาพต่างๆ เรื่องน้ำหนักเรื่องต่างๆ เรื่องด้านจิตใจก็ดีขึ้นนะครับ นี่คือตัวสำคัญนะครับ อย่างเราแก้ปัญหาเรื่องการจัดการตัวสินค้าเนี่ยครับ แต่ตัวที่2เนี่ย สินค้าเราต้องเป็นสินค้าที่ไม่ซ้ำกับตลาด หรือว่า จำเจหรือว่ามีเขลอในตลาดนะครับ ตรงนี้ก็ยากนะเพราะว่าถ้าเรามีสินค้าที่มากซ้ำกันในตลาด เราไม่มีส่วนต่างเลยเนี่ยเราจะอาจจะขายไม่ได้นะครับ แต่ว่าสินค้าเราต้องเป็นตัวที่แปลกนะครับ แปลกแล้วก็มีความต้องการอาจจะอยู่ในกระแสด้วยยิ่งมีใหญ่นะครับ อยู่ในเทรนด์ด้วยเนี่ยก็ง่ายในการที่จะเรา โพสต์คอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็คนก็มาตามก็มาทักแล้วก็ซื้อสินค้านั้นได้นะครับ ในส่วนสินค้าก็มี2เรื่องนะครับ ที่เราเข้าไปจัดการเรื่อง สินค้าต้องช่วยแก้ปัญหากับผู้ติดตามเราได้นะครับ แล้วก็สินค้านั้นต้องเป็นสินค้าที่เฉพาะไม่มีมากในตลาดมากมายนะครับ ต่อไปเราเข้าไปจัดการเรื่องโพสต์นะครับ แก้ปัญหาเรื่องโพสต์ที่จะ เมื่อโพสต์แล้วต้องมี คนทักนะครับ อันแรกคือเราเริ่มต้นด้วยการ โพสต์เจาะเฉพาะกลุ่มไปอย่าง เราต้องการสินค้าเราเป็นผู้มุ่งหวังกลุ่มไหนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นแรกคืออาจจะเรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆเนี่ยอาจจะเรื่อง การลดน้ำหนัก ก็หาไปกลุ่มที่ว่าเขารักสุขภาพต่างๆ แล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับเขาเจาะกลุ่มเราโพสต์เรื่องพ่อบ้าน เรื่องกลุ่มพ่อบ้าน เรื่องกลุ่มแม่บ้าน เรื่องวัยรุ่น เรื่องกลุ่มทำงานนะครับ ในคอนเทนต์ที่เราจะลงไปเนี่ย ต้องเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่า เป้าหมายเราอยู่กลุ่มไหนนะครับก็เจาะจงด้วยคนวัยทำงานด้วยคนที่มีปัญหาสมมติเรื่องน้ำหนักสมมติในวัยที่สาว น้ำหนักเยอะหน่อยก็เจาะจงไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่3ตรงนี้เรื่องของการ เจาะจงชื่อกลุ่มที่เราโพสต์ไปก็ได้นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่4นะครับ ในคอนเทนต์เราต้องแจ้งเจาะจงไว้ว่า สินค้าตัวนี้ เราสามารถแก้ปัญหากับอะไรลูกค้าได้บ้างนะครับสำหรับคนที่เป็นปัญหาเนี่ยครับ เราเจาะจงไปเลยเรื่องน้ำหนัก เรื่องดูแลสุขภาพเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ เรื่องการดูแล ผิวพรรณต่างๆเนี่ยก็เจาะจงไปเลย แล้วแต่สินค้าแต่ตัวของเพื่อนพี่น้องนะครับ แล้วอีกขั้นตอนที่5นะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีประสบการณ์เรื่องการซื้อของในเพจบางเพจเนี่ยนะครับ ว่า เราคุยอยู่กับเหมือนกับคุยอยู่กับหุ่นยนต์ต่างๆ แล้วเป็นข้อความอัตโนมัติต่างๆเนี่ยมันรู้สึกมันไม่มีชีวิตชีวาที่จะ ทำการค้าด้วยนะครับ แต่ เราต้องแจ้งไปในโพสต์ว่าเราสามารถ คุยกับ คนหรือกับ แอดมินได้ตลอดเวลาเนี่ยนะครับก็ แสดงตนให้ลูกค้ารู้ว่าเรากำลังคุยกับซื้อกับคนอยู่นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่6นะครับเรื่องของการเขียนโพสต์เนี่ยนะ เราต้องแสดงเลยว่าให้ลูกค้าสามารถทักเราได้ตลอดมาตลอดนะครับ ได้ตลอดเวลาถ้าสอบถามได้นะครับยินดีสอบถามยินดีให้ข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรเนี่ยอาจจะเขียนไว้ในโพสต์ก็ได้นะครับเป็นการ เราอย่าไป อะไรว่าเขาก็ต้องมีข้อมูลก็ต้องมาสอบถามต่างๆนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่7นะครับ ในส่วนของที่เรา สร้างโพสต์แล้วบางคนอาจจะ ในสินค้าบางตัวที่เราโพสต์ไปเนี่ยอาจจะมีความลังเลอยู่ใน สินค้าตัวนั้นว่าจะซื้อดีไม่ดี ดีไม่ดีอันนี้ก็เกิดความลังเล อาจจะใช้วิธีการโพสต์ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเขาเจอเราอีกครั้งหนึ่งในตอนหลังอาจจะซื้อเราได้อันนี้เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเรื่องการ โพสต์แล้วนะครับเขียนโพสต์คอนเทนต์แล้วไม่มีคนทักนะครับ ก็ไล่เรียงมา7กระบวนการขั้นตอนทั้งเรื่องสินค้านะครับไปจัดการเรื่องสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ พอสินค้านั้นต้องแก้ปัญหาก็ได้แล้วก็ต้องเป็นสินค้าที่ ไม่ซ้ำกับกันในตลาดเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องการ สร้างโพสต์หรือสร้างคอนเทนต์ที่ ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการ เจาะจงโพสต์ไปในกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มเรื่องครับแล้วก็ ต้องในคอนเทนต์ต้องบอกว่าสินค้านั้นเนี่ย ช่วยแก้ปัญหาได้กับลูกค้าได้มั่งนะครับ แล้วก็ ต้องกล้าแสดงตนออกไปหน้าสื่อว่า เรากำลังซื้อจากกับคนกับเราเนี่ย กับผู้ติดตามนะครับแล้วก็เขียนโพสต์บอกว่า นะครับให้ลูกค้าเนี่ยทักมาได้ตลอด สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็เรื่องการ ทำไงให้คนซื้อคนที่อาจจะมีลังเลอยู่ก็สามารถเราโพสต์ซ้ำได้ในคอนเทนต์หรือโพสต์นั้นโพสต์ซ้ำอีกเพื่อคนที่ลังเลอยู่ก็สามารถ ตัดสินใจซื้อได้นะครับไล่เรียงมาจบกระบวนการขั้นตอนนะครับเรื่อง7ขั้นตอนในการแก้ปัญหาครับ ในการโพสต์แล้วในโพสต์แล้วแต่ไม่มีคนทักไม่มีคนตอบนะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับใช้กันดูนะครับรับรองว่าขั้นตอนนี้ได้ผลแน่นอนนะครับที่แล้วมาผมก็ใช้วิธีการเทคนิคอันนี้ในการที่จะ สร้างโพสต์ต่างๆและคนจากที่ไม่มีคนทักคนตามเนี่ยก็มีคนทักติดตามเข้ามาแล้วก็ซื้อสินค้านะครับ วันนี้นะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการเขียนโพสต์เขียนคอนเทนต์ต่างๆการขายออนไลน์นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่าเรามีเพจแล้วไม่มีคนทักไม่มีคนเข้ามาสอบถามอะไรเลยเนี่ยก็ สามารถสอบถามและเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะ ทักเป็น add เพิ่มเพื่อนไลน์ผมใน QR code ที่ให้ข้างล่างนะครับ ชื่อว่า Lek Channachot นะครับ สามารถ add เป็นเพื่อนแล้วก็สอบถามเรื่องต่างๆนะครับมากมายนะครับนอกจากเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องการโพสต์นี้แล้วก็อาจจะเรื่องของเทคนิคการขายออนไลน์นะครับเทคนิคการปิดการขายนะครับ คอร์สเรียนที่เป็นคอร์สเรียนฟรีนะครับแล้วก็ คอร์สเรียนที่เป็นคอร์สเรียนเสียเงินนะครับ ก็สอบถามแล้วก็สามารถนั่น ทักไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ